สวัสดีครับ ผมคฑาชินบัญชร เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กับ Khata Family กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจและส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับครอบครัวของเราด้วยกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ 10-16 ตุลาคมคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ อิทธิพลของไพ่นางสวาหะ อิทธิพลของไพ่หนุมานพรอดรัก และอิทธิพลของไพ่สวงสวรรค์ 10 11 12 ตุลาคม ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินหรือมีเรื่องให้เงินออก ช่วงนี้ต้องบริหารจัดการการเงินอย่างดีครับ 13 ถึง 16 ตุลามีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของความรัก แต่ต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันครับ ในเรื่องของรักลวงตา รวมไปถึงเรื่องของรักสามเศร้าหรือว่าเป็นโลกสองใบ ช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องดูด้วยอย่าไปดูแต่ status ว่าโสดอย่างเดียวนี่ไม่พอนะ <laughs> ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะโสดจริงหรือเปล่า หรือว่าจะมีปัญหาไหมนะครับสำหรับในเรื่องของธุรกิจถือว่าโดดเด่นในช่วงสัปดาห์นี้ครับ จะมีช่องทางของธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย และในวันที่ 14 ถึง 16 ตุลายังมีเกณฑ์ได้รับเงินรวมไปถึงได้รับผลกำไรตอบแทนมา โดยที่ไม่คาดฝันรวมไปถึงกำไรจากที่เราเคยลงทุน หรือว่าเราเคยที่จะไป ทำธุรกิจเอาไว้ช่วงนี้มีเกณฑ์สำเร็จดีครับ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินอาหาร ช่องท้อง และรวมไปถึงเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายด้วยนะครับ ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นทิศมงคลในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับรับพลังบวกดีๆนี่อย่างที่ผมมานี่ก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือชลบุรี พัทยา วันนี้เราอยู่ที่พัทยานะฮะ เซ็นทารา แกรนด์มิลาดบีชรีสอร์ทอย่างนี้เป็นต้นครับ เลข 1 เลข 2 เลข 4 และเลข 5 ถือเป็นชุดเลขมงคล สำหรับใช้ต่อท้าย ID Line หรือเป็นชุดเลขของหมายเลขโทรศัพท์มือถือ มีความหมายถึงมีผู้ใหญ่ส่งเสริมธุรกิจเกี่ยวกับการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารธุรกิจเครือข่าย เด่นเป็นพิเศษครับ 3 ใบนี้นี่ได้ไพ่ The World สวงสวรรค์ มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพระภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับ และเกี่ยวข้องกับการถวายสังฆทานนะครับ ให้กับพระภิกษุสงฆ์ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆครับ การสวดวัตตกะปริตและสวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ 10-16 ตุลาคนที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ Emperor ท้าวมาลีวราชราชาถ้วย และอีกหนึ่งใบคือไพ่เจ้าชายถ้วยครับ 3 ใบนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความกฎหมาย ทหารตำรวจรวมไปถึงอัยการ และก็ผู้พิพากษาทนายความและยังโดดเด่นในเรื่องของการสอบการแข่งขันด้วยครับ ช่วงสัปดาห์นี้ 10 11 12 ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับของหายแต่โดดเด่นในเรื่องของช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นครับ 12 ถึง 16 ตุลามีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการสอบการแข่งขัน เอกสารสัญญาต่างๆตกลงกันได้เรียบร้อยดี รวมไปถึงเรามีเกณฑ์ได้รับชัยชนะด้วยครับ ระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะทางเดินหายใจและเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจความดันเส้นเลือดครับ ความรักในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในช่วงวันที่ 10 11 และวันที่ 15 ครับ วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 ตุลายังมีข่าวดีสำหรับใครที่โสด มีเกณฑ์พบเจอความรักในช่วงนี้จากเพื่อนแนะนำและจากการเดินทางด้วยนะครับ การเงินในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 ยังมีลาภลอยฟลุกๆจากเพศตรงข้าม ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง และการเดินทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ การเดินทางทิศเหนือ การเดินทางทิศใต้เป็นทิศรับพลังบวกและเป็นทิศมงคลครับ นำมาซึ่งโชคลาภให้กับเราจากการเดินทางครับ เลข 3 เลข 5 เลข 6 และเลข 8 ถือเป็นชุดเลขมงคลในช่วงสัปดาห์นี้ เกี่ยวข้องกับ 3 6 5 8 แปลว่าตลอด 3 รอบ 15 วันมีโชคดี รวมไปถึงยังมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นครับ ใช้สำหรับเรื่องโชคลาภในเรื่องของการเดินทาง และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์เนมของสวยงาม รวมไปถึงเครื่องสำอาง เครื่องประทินผิวต่างๆ เด่นเป็นพิเศษครับ การบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยกระทันหัน การบริจาคเลือด ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ การสวดทัชคปริตและสวด อิรชาคตะรสาทั้งหมด 15 จบพระจันทร์มีกำลัง 15 เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตเป็นอย่างยิ่งครับ ดวงประจำสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะครับ ได้อิทธิพลของไพ่ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์โอ้5 ดาบเลย ต้องระมัดระวังงานที่เราจะทำหรือเอกสารสัญญาต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันหรือมีเกณฑ์เลื่อนล่าช้าออกไปครับ วานอนถมทะเลในเรื่องของการเงินรวมไปถึงการลงทุนวานอนถมทะเลนี่แปลว่าเราอาจจะต้องใช้เงินเยอะในการทำงานหรือการลงทุนมาก รวมไปถึงต้องระมัดระวังเรื่องของเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาเงินจะไม่ค่อยเหลือเก็บครับ อิทธิพลของไพ่อีกหนึ่งใบก็คือไพ่ Eight of Cups หรือ 8 ถ้วย มีความหมายถึงในเรื่องของการเดินทางรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานใหม่ๆเกิดขึ้นครับ งานประจำในช่วงสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารมีเกณฑ์เปลี่ยน มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายใหม่ๆ รวมไปถึงมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันเกิดขึ้นครับ แต่การลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีอย่างที่คิดหรือคาดหวัง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ เรื่องของการอาจจะโดนหลอกลวง หรือว่าเราคาดหวังในผลกำไรมาก แต่อาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือเราตั้งใจไว้ครับ ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์อันนี้หมายถึงเรื่องเอกสารสัญญาคดีความต่างๆเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนล่าช้า หรือคิดว่าเราจะได้เงินในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เลื่อนกำหนดออกไป สัปดาห์นี้ถือว่าต้องมีแผน1แผน2เลยนะครับ แต่ในเรื่องของความรักโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ใครที่ยังโสดช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ มีเกณฑ์พบเจอความรักจากการติดต่อประสานงาน การท่องโลกออนไลน์รวมไปถึงการเดินทางด้วยครับ ระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษด้วย ส่วนตัวเองต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจแล้วก็เรื่องของความดันครับ การเดินทางรับพลังบวกดีๆ จะเป็นการท่องเที่ยว จะเป็นการไปทำงานนะครับ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นทิศมงคลในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ 3 4 5 6 4 5 6 3 3 6 4 5 ถือเป็นชุดเลขที่มีความหมายถึงการทำงานที่มีความราบรื่น การเดินทางที่มีความสุข และมีผู้ใหญ่ส่งเสริม สนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี ต่อท้าย ID Line หรือว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือใน 4 ตัวหลังนะครับ สวดอาตานาติยปริต และสวดพระคาถาติหันจะโตโรทินังทั้งหมด 8 จบ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับเราได้เป็นอย่างดีครับ และการบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟเทียนไขให้กับวัด ให้กับสาธารณกุศลต่างๆ เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับ สัปดาห์นี้อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์โอมวิษณุเวนมัตหเรกิสนะหเรกิสนะกิสนะกิสนะหเรหเรหเรรามรามรามหเลหเล อิทธิพลของไพ่ใบนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงานครับสำหรับคุณที่เกิดวันพุธกลางวันโดดเด่นในเรื่องของงานด้าน แพทย์พยาบาลเภสัชกรบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงร้านขายยาและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพและอาหารเสริมครับ ส่วนคุณที่เกิดในวันพุธกลางคืน โดดเด่นในเรื่องของงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจขนส่ง และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรด้วยครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ มีเกณฑ์โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของความรักอีกด้วยครับ ใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีครับ รวมไปถึงมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของครอบครัว การซื้อบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยเกิดขึ้น ระมัดระวังสุขภาพโดยเฉพาะทางเดินอาหารครับ ในช่วงวันที่ 15 16 ยังมีลาภลอยฟุกๆ จากเพศตรงข้ามผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยนะครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเดินทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆด้วยนะครับ และสัปดาห์นี้สำหรับคุณที่เกิดวันพุธกลางวัน จะเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านะครับ หรือผู้ด้อยโอกาสถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า เลี้ยงอาหารผู้ด้อยโอกาสเน้นที่เลี้ยงอาหารสำหรับรับพลังของดาวเทียนยี่คือฟ้ามงคล ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ 4 5 1 2 ถือเป็นชุดเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน มีผู้ใหญ่ส่งเสริมรวมไปถึงมีความรักที่มั่นคงด้วยนะครับ สวดโพชฌังคปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับด้านกล้ามเนื้อกระดูก รวมไปถึงเรื่องของระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมต้องดูแลนิดหนึ่งทั้งตัวเราเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวนะครับ แต่มีลาภลอยฟุกๆเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ 10 ตุลาคมถึงวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ การเดินทางทิศตะวันออก การเดินทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และการเดินทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นำโชคที่ดีมาให้ครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้กับคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยนะครับ และในช่วงสัปดาห์นี้ 7 8 3 4 มีความหมายถึงมีลาภลอยฟลุกๆจากการเดินทาง และจากเพศตรงข้าม รวมไปถึงการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ต่อท้าย ID Line หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นเลขมงคลครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนพิมพ์หนังสือธรรมะนะครับ หรือบริจาคทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง และสวดบทอภยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ วันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่พิเภก The Magician นี่มีโชคดีในเรื่องของโชคลาภครับ ได้อิทธิพลของไพ่บัญชาแห่งไพ่อิศวรและก็ไพ่7ถ้วยครับ ในเรื่องของ ความรักต้องระมัดระวังเรื่องของภาพลวงตา เพราะฉะนั้นมีรักเข้ามาช่วงนี้ต้องอย่าเพิ่งทุ่มเทใจ แต่เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภคือคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ แถมยังรับดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายมาตั้งแต่ในช่วงวันที่ 28 กันยาที่ผ่านมา ยังส่งอิทธิพลให้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นมีโชคดีในเรื่องของการงาน รวมไปถึงในเรื่องผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน งานราชการทหารตำรวจงานประจำจะเด่นเป็นพิเศษ จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ บัญชาแห่งพระอิศวรหมายถึง จะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือว่าทำแล้วเรียกว่าเกิดเลย แจ้งเกิดตัวเราเลยนะฮะ แต่ในเรื่องการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์มีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินมาก ไม่ใช่เรื่องของตัวเราด้วย เป็นเรื่องของคนอื่นบ้าง เรื่องเพื่อนบ้าง เรื่องงานบ้าง เรื่องของครอบครัวด้วย แต่ถือว่ายังโชคดีมีสภาพคล่องนะฮะ ระมัดระวังเล็กๆในช่วงวันที่ 14 15 เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุ ส่วนวันที่ 10 กับ 16 ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของสายตาและกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาด้วยนะครับ การเดินทางในช่วงสัปดาห์นี้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตก และทิศเหนือเป็นทิศมงคลนะครับ ช่วงนี้เดินทางไปไหนก็อย่าลืมเรื่องของ New Normal ด้วยนะครับ 1 2 5 8 ถือเป็นชุดเลขมงคลในช่วงสัปดาห์นี้ ต่อท้าย ID Line หรือใช้เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ครับ ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาหน้าเขียง รวมไปถึงไถ่ชีวิตสัตว์ หรือว่าเลี้ยงอาหารน้องหมาน้องแมว นี่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันเป็นน้อนละ น้อนหมาน้อนแมวนะฮะ ใครที่เป็นทาสแมวก็สามารถที่จะดูแลได้นะฮะ หรือว่าสุนัขหรือว่าสัตว์ต่างๆ ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ การสวดพระคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด 19 จบเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเรา และสวดบทนี้มีความหมายถึงความราบรื่นในชีวิตนะครับ นั่นก็คือบทอังคุลิมาละปริตยะโตหังภัคคินิอริยายะ สวดบทนี้ด้วยนะครับ คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับ ได้อิทธิพลของไพ่พระแม่อุมาเทวี หรือว่าพระแม่กาลีนั่นเอง พระฤาษีชนก หรือไพ่ฤาษี และอีกหนึ่งใบหนุมานถวายคันศรนี่มีความหมายถึง การได้รับมอบหมายใหม่ๆ และการได้ของถูกใจด้วย สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันศุกร์เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการศึกษาการสอบการแข่งขันงานด้านวิชาการครูอาจารย์ต่างๆ จะทำผลงานวิชาการจะสอบจะแข่งขันรวมไปถึงเรื่องของนักกีฬามีเกณฑ์สำเร็จดีเป็นที่สุดครับ วันที่ 10 11 12 ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจและเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดหัวใจและสายตาด้วยนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องต้องระมัดระวังคือเสียเงินซ่อมรถหรือเรื่องของอุบัติเหตุต้องดูแลกันด้วยโดยเฉพาะวันที่ 15-16 ตุลาแต่มีลาภลอยฟุกๆเกิดขึ้นจากผู้หญิงผิวสองสีหรือว่าผู้หญิงผิวคล้ำเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ต้องเป็นคนอายุมากกว่าด้วยนะครับ ผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งจะนำข่าวดีมาให้รวมไปถึงการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงาน ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ communication การติดต่อสื่อสารการขายการตลาด ช่วงนี้เด่นเป็นพิเศษ แต่ในเรื่องของความรักได้อิทธิพลของไพ่พระฤาษีครับ อาจจะรู้สึกเหงาเหงาไปหน่อย <laughs> นะฮะช่วงนี้คุณที่เกิดวันศุกร์อาจจะมีความรักก็จะรู้สึกเอ๊ะไม่ค่อยได้มีเวลากับคนรักหรือว่าอาจจะคนรักก็รักเราเหมือนเดิมแต่เรากลับรู้สึกเหงาๆไปเอง วิธีง่ายๆใครที่เป็นแฟนกับคนที่เกิดวันศุกร์ก็บอกรักบ่อยๆกอดกันบ้างนะครับแล้วก็แสดงความรักบางทีไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวแต่เรื่องของการกระทำก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ถ้ามีโอกาสนะครับใช้หมายเลข 6 1 2 3 1 2 3 6 มีความหมายถึงการเดินทางที่ปลอดภัยและมีความสุขและความรักที่อบอุ่นรวมไปถึงมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะครับทิศตะวันออกทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับการบริจาคโลงศพและการบริจาคผ้าห่อศพหรือว่าช่วงนี้ก็จะมีถุงสำหรับ เป็นซิปล็อกสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคติดต่อต่างๆที่เป็นอันตรายเราสามารถบริจาคเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพนะฮะรวมไปถึง ให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เช่นครอบครัวของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับและสวดพระคาถาวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบและสวดมังคละปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราครับคนที่เกิดวันเสาร์สุขสันต์วันเสาร์เรารักกันนะเพราะว่าสัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจด้วยและก็ในเรื่องของความรักด้วยครับจากอิทธิพลของไพ่พาลีพบนางมณโฑจะเป็นรักแรกพบและยังต้องระมัดระวังด้วยว่าอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของหรือว่ามี คนรักมาก่อนหรือมีพันธะอยู่เพราะฉะนั้นต้องเช็คดูให้ดีๆด้วยครับไพ่พระอิศวรแล้วก็ไพ่พระรามตามหานางสีดาหรือไพ่เจ้าชายคทากับไพ่ราชาดาบผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อผู้ชายผิว ขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อนี่อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ การเงินสัปดาห์นี้จะมีเกณฑ์ที่ได้มาจากการลงทุนหรือว่าได้มาจากผลตอบแทน โดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจนำเข้าส่งออก ธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าโชห่วยต่างๆ มีเกณฑ์สำเร็จดี อีกหนึ่งเรื่องเลยนั่นก็คือจะได้มาจากธุรกิจเครือข่ายการขายการตลาดโดดเด่นเป็นพิเศษครับ การเงินใช้มากแต่มีเกณฑ์เข้ามาก รวมไปถึงยังมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นด้วยครับ ระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหาร และกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายนะครับ ความรักสำหรับคนที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักได้จากการเดินทางและการติดต่อประสานงานครับ ทิศมงคลในช่วงสัปดาห์นี้นั่นก็คือทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลครับ 2 1 5 6 เป็นเลขมงคลสำหรับต่อท้าย ID Line มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่ส่งเสริม รวมไปถึงมีเกณฑ์ความรักที่มั่นคงและใครที่อยากเจอความรักสำหรับคนที่อยากมีคนรักที่อายุมากกว่า 2156 เป็นชุดเลขที่เหมาะสมครับ ร่วมสร้างโบสถ์วิหาร อิฐหินดินทรายปูนนะฮะหรือบริจาคกระเบื้องปูพื้นปูหลังคาให้กับถาวรวัตถุต่างๆ สาธารณกุศลเช่นโรงเรียนยากจน ร่วมสร้างโรงเรียนอาคารเรียน วัด โบสถ์วิหาร ศาลานะฮะหอประชุม หรือแม้แต่ถนนแล้วก็สะพาน เป็นทานบารมีอย่างยิ่งนะครับ สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด 10 จบ และสวดรัตนปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑาชินบัญชร กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งต่อพลังบวกดีๆด้วยกัน วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันที่ YouTube Khata Family และเพจคฑาชินบัญชรนะครับ สวัสดีครับ